มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโพสต์ขายบ้าน สิบแปด ล้าน อยู่ใกล้ห้างดัง แห่คอมเมนต์ทำเลทอง สาม มิถุนายนนะคะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ประกาศขายตึกสูง สี่ ชั้น แปด ห้องนอน แปด ห้องน้ำ ทำเลติดห้างดังราคา สิบแปด ล้านบาท ผ่านทางเพจบ้านมือสองราคาดีกรุงเทพและปริมณฑล ลงประกาศขายและรับซื้อฟรี โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าขายตึก สี่ ชั้น สิบสี่ ตารางวา แปด ห้องนอน แปด ห้องน้ำ ในตัวลาดพร้าวซอยหนึ่ง เข้าไป สามร้อย เมตร ติดลานจอดรถ ห้างยูเนียนมอลล์ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว ราคา สิบแปด ล้านบาท ต่อรองได้ครับ ซื้อขายหรือทำสัญญา รีโนเวทได้หมด พร้อมรับข้อเสนอครับ หลังจากโพสต์เผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากนะคะ ราคาไม่คุ้มกับสภาพตึก ในขณะเดียวกันก็มีอีกจำนวนหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทำเลดี ราคาเท่านี้ถือว่าปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ